สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเจอุทุกทุกท่านเนาะค่ะ พ้อกันช่วงกำลังสิมืดเนาะค่ะ เจอกันช่วงเย็นเย็นค่ำค่ำเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเจอุคือเก่าเนาะค่ะ เจอกันเช่นเคยของตัวเลขมีที่มา ก็ก็สิได้มาเว้ากันค่ำปานนี้ก็มี คุณแม่ท่านหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นโทรมา เพิ่นบอกว่าโอ้ยอยากแบ่งปันแนวทางเด้เจอูว่าซั่นค่ะ อยากแบ่งปันเด้ คันบ่ออกรายการกะคันบ่ออกคลิปกะ ให้เอาไปแนมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อว่าซั่นแม่น่ะถูกมาหลายงวดแล้ว ถูกมาสี่ห้างวดแล้วแต่ว่าก็ บ่ได้ถูกหลายดอกว่าซั่นถูกงวดละร้อยงวดละห้าสิบบาทว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ จากที่แรกก็ เท่านั้นซะก่อนว่าซั่นแล้วก็พอมีอาวุธแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆว่าซั่นค่ะ ก็ได้ปลดหนี้ปลดสินญ้อนอยู่เจ้อุ ว่าซั่นคุณแม่เพิ่นว่าก็เลยอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ก็เป็น เอฟ ซี เจ้อุนี่ล่ะว่าซั่นก็เบิ่งก็คอยตามคอยแนมอยู่ว่าซั่น แต่ว่าเราก็ บ่ได้ เอามาออกคลิปจักเทื่อบ่กล้าว่าซั่น ที่แรกก็ย้านมันบ่ถูกว่าซั่นบัดเบิ่งมาเบิ่งมาพันถูกอยู่ถูกมาสี่ห้างวดแล้วเดะว่าซั่นเพิ่นว่า เอางวดนี้น่ะเอาไปลองเบิ่งแหน่เปียงห่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เพิ่นได้ค่าหมากค่าพลูค่าปลาทูปลาย่างว่าซั่นเพิ่นว่า เลขก็บ่หลายโตดอกว่าซั่นคุณแม่เพิ่นว่า เจ้อูก็เลยว่าเอ้าก็บ่เป็นหยังเดะล่ะคุณแม่ซั้นดอกก็มีตัวใดแหน่ก็ว่ามาเบิ่งดูว่าซั่น แม่น่ะบ่อยากออกชื่อออกเสียงดอกมีแต่อยากให้ พี่น้อง เอฟ ซี เราน่ะได้โชคได้ลาภนำกันบัดห่าดวงสมพงษ์ว่าซั่นเพิ่นว่าค่ะ โอ้ยก็จะแม่นดีหลายเนาะคุณแม่ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่มาแบ่งปันแนวทางซั้นเดะเจ้อูว่าน่ะ ก็อยาก แบ่งปันก็โทรมาค่ะติดต่อมาได้คือเก่า คันว่าเลขเข้าก็ได้ มันก็บ่มีผู้รู้ดอกว่ามันสิเข้าจั่งใดออกจั่งใดตัวเลขก็ได้เนาะ คันบังเอิญคันถูกถูกเฮ้ยมันเพิ่นได้มาจั่งใดได้มาดีจั่งใดเราก็บ่จักนำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถูกมาแล้วสี่ห้างวดแล้ว ก็เลยว่างวดนี้ก็บ้า จั่งใดก็สิโทรไปหาผู้ใดผู้หนึ่งนี่ล่ะว่าซั้นเพิ่นว่า ก็เลยมานี่แหละ โทรมาหาเจ้อุ๊ เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งหลายช่อง เบิ่งหลายคนอยู่ ติดตามหลายคนอยู่ว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะ ก็เลยว่าเอ้าจั่งใดก็นี่ล่ะ โทรมาหาเจ้อุ๊ก่อนเป็นคนแรกว่าซั้นเพิ่นว่า ถ้าเลขเข้าจั่งใดแล้วก็ค่อยว่ากันแบ่งปันกันไป มีดีเราก็อยากแจกอยากแบ่งอยากปันว่าซั้นคุณแม่ว่า เลขก็มีอยู่สามสี่หางเนาะค่ะ ซ้ำว่าเลขสองหางไป เลขสองชุดเนาะ เลขสามตัวแล้วเพิ่นมาตัดให้ เพิ่นว่าคันเบิ่งแล้วถูกใจก็ลองเบิ่ง คันบ่ถูกใจก็ผ่านไปว่าซั้น แต่ว่าก็อย่าคันมันบ่เข้าก็อย่ามาฮ้ายมาด่ากัน อย่ามาว่ากันว่าซั้น เพราะว่าแม่ก็ได้มาว่าซั้นเพิ่นว่าก็ได้มาก็พู้นล่ะได้มาแต่ทางอาจารย์เพิ่นให้มาพู้นล่ะ แต่ว่ามันผันเข้ามาสามสี่งวดแล้ว นี่งวด งวดเป็น อันนี้งวดนี้เป็นงวดที่ห้าว่าซั้นค่ะเพิ่นว่า แต่ว่าสิว่าให้รวยบ่คันหลายปานนั้นน่ะว่าซั้นก็บ่รวยดอกค่ะ งวดแรกก็ซื้อห้าสิบบาทว่าซั้นเพิ่นว่า ซื้อห้าสิบบาทแล้วขยับขึ้นมาร้อยหนึ่งก็คือจั่งถูกอยู่ บาดทีนี้มันหลายงวดต่อมามันสิเข้าบ่น้อว่าซั้นก็เลยยั้งว่าซั้นเพิ่นว่า ได้งวดละห้าสิบได้งวดละร้อยแหมค่ะ คือรวมกันแล้วสิได้ถูกเลขสี่งวดนี่ ได้สี่ร้อยห้าสิบบาทว่าซั้นเพิ่นว่าสี่ร้อยห้าสิบบาทเงินซื้อว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะก็พอได้ใช้หนี้ใช้สินเล็กๆน้อยๆไปก็เหลือไว้ใช้แหน่ทำบุญนำว่าซั้นก็ดีปานนั้นตั่วเนาะค่ะ ดีอยู่เดะ ชื่อเสียงเรียงนามหยังก็บ่ต้องไปออกไปบอกไปกล่าวเพิ่นดอกว่าซั้น คันได้คันมันถูกก็แม่ก็สิให้อีกคือเก่าหั้นล่ะ งวดหน้าน่ะว่าซั้น แต่ว่าก็ช่วงเข้าพรรษานี่เหลืออยู่จักงวดนี่ เพิ่นว่าให้เริ่มให้มาตั้งแต่งวดสิเข้าพรรษาจนฮอดปัจจุบันนี่ถูกบ่ผิดจักเที่ยว่าซั้นค่ะ บ่ผิดจักเที่ย บางเทื่อก็เข้าสามตัว บางเทื่อก็เข้าสองตัว ว่าแต่ส่วนใหญ่คนก็มีแต่ตัดเล่นหั้นนะ สามตัวมันก็บ่ตรงแหมค่ะ สามตัวก็เป็นโต๊ดจั่งซี้แหมค่ะ ผู้ตัดเล่นก็ได้เงินจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นสิให้พู้นล่ะจนออกพรรษาว่าซั้น เพิ่นว่าน่ะ ว่าคันหลังออกพรรษาแล้วคันเพิ่นสิว่าจั่งใดก็จั่งค่อย ก็จั่ง จั่งค่อยคอยเบิ่งว่าซั้นคุณแม่เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นให้มา เพิ่นให้มานี่ เลขสามตัวนี่สองชุดเนาะค่ะ เลขสองตัวสองชุด แล้วก็เพิ่นก็มาตัดให้อีกสองตัวก็สามชุดเนาะค่ะ เพิ่นมาตัดหัวตัดท้ายแหมค่ะ ตัดหัวตัดท้าย งวดนี้เพิ่นก็มีตัวใดแหน่นี่ สองหกเจ็ดว่าซั้นค่ะ สองหกเจ็ดแล้วก็สามหกสองว่าซั้นค่ะ เนาะ นี่มันสิเป็นเลขสองชุดเดะ เลขสองชุด เลขสองชุดแล้วก็ตัดให้สอง สอง สองตัวอีกสามหางเนาะค่ะ ตัดให้ก็มีหกสอง มีเจ็ดสองแล้วก็หกเจ็ดว่าซั้นค่ะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นหางเที่ยมันก็ไปล่าง หางเที่ยก็ลงล่าง หางเที่ยก็ไปเทิง เพิ่นก็เลยบ่เน้นบนล่างอิหยังดอกว่าซั้น แต่ว่าที่ผ่านมามันก็เข้า เข้าล่างเป็นส่วนใหญ่ว่าซั้นเพิ่นว่า เข้าล่างเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ขึ้นบนด้วย เพิ่นก็เลยว่าคันเล่นก็ให้เล่นคูณไว้โลดว่าซั้น บนล่างโลดว่าซั้น แต่ว่าคันเล่นบนเล่นล่างมันก็เป็นสามหาง คันกลับไปกลับมามันก็เป็นหกหาง หกหางบนล่างขึ้นไปมันก็เป็นสิบสองหางพู้นเดะเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่กลับก็ได้ว่าซั้น เพิ่นว่าบ่กลับก็ได้ ให้เอาไปลองเบิ่งว่าซั้น หรือสิ อ่า เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ใดที่ว่าของเพิ่นเข้าดีดีว่าซั้น เพิ่นว่าน่ะ อันนี้บ่แม่นเลขสูตรคำนวณเด้อค่ะ เป็นเลขนั่งเอาว่าซั้นค่ะ เลขนิมิตเลขนั่งเอาว่าซั้นเพิ่นว่าน่ะ ก็เพิ่นว่าสิ อั่น ให้ออกพรรษาก็สิเซาให้หั้นว่าซั้นค่ะ คันออกพรรษาสิเซาให้มันก็สิเหลืออยู่สามงวดเนาะค่ะ เหลืออยู่สามงวด เพราะว่ามันสิเป็นงวดนี้วันที่สิบหกแม่นบ่ สิบหกแล้ววันที่หนึ่ง เอ่อ วันที่หนึ่งแล้วก็ วันที่สามสิบ สี่งวดค่ะ เพราะว่ามันออกพรรษามันวันที่เจ็ดเนาะค่ะ วันที่เจ็ด แม่นบ่ล่ะ เฮ้ย สามงวด วันที่เจ็ดตุลาออกพรรษาเนาะค่ะ โอ้ จักแมงอิหยังกัดหรอก โพดหลายที่แมงก็ได้เนาะ มันอยู่กับไต่ไฟเนาะค่ะ เอาสรุปค่ะ สรุปเลขมีที่มา เนาะ เลขมีที่มา เดี๋ยวเด้อค่ะ อืม นี่ค่ะ เลขมีที่มา งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เลขสามตัวมีสองชุดค่ะ สองหกเจ็ด แล้วก็สามหกสอง ตัดเลนค่ะเพิ่นตัดให้ก็มีหกเจ็ด เจ็ดสอง หกสอง เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ ถูกมาแล้ว สี่งวดค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้า ค่ะ เจ้อุ๊ก็ขอขอบคุณคุณแม่ใจดีเนาะ ที่มาแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกคือเก่าเนาะแม่เนาะ ค่ะ คันงวดหน้ามีหยังจั่งใดก็ให้โทรมาบอกกันสิคือเก่าล่ะค่ะ เนาะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะ เจ้อุ๊ก็สิเอาไปลองเบิ่งอยู่ดอกเลขมันบ่หลายหลายชุด มีแค่สองชุดเอง ก็ถือว่างามอยู่ งามอยู่ เนาะ เลขสวยอยู่ อันนี้มันก็วันที่ วันที่หยังนี่ วันที่สิบสี่เนาะ อีกสองมื้อเลขก็ออกแล้ว อีกสองวันก็จะได้รู้กันว่าใครจะเข้าหรือไม่เข้า แล้วใครจะรวย ใครจะเฮง หรือใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพระจากค่ะ สวัสดีค่ะ